สวัสดีครับผมบีมเพชรยนต์นะครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับในช่องของรถมือสองเพชรยนต์นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับเพชรยนต์คัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมในช่องนี้อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมีกระบะ โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้เอ้ยขออภัยครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโว่นะครับวันนี้มีมานำเสนอสามคันนะครับสามสไตล์นะครับ คันหนึ่งดำดุอีกสองคันเนี่ยเน้นใช้งานแล้วก็มีแอบซิ่งนิดๆก็มีนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันนะครับว่าคันไหนมีลักษณะแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ มาคันแรกกันเลยนะครับผมมา คันแรกนะครับเป็นสีดำนะครับเป็น Toyota Hilux Revo นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้ได้สีดำทั้งคันเลยนะครับปี สองพันสิบห้า เนี่ยกระจังหน้าเนี่ยยังเป็นแบบเดิมๆอยู่นะครับผมนะฮะยังไม่เป็นกระจังหน้าแบบที่เราเรียกว่าหลายท่านจะเรียกว่า ล็อกโคนะครับยังไม่เป็นกระจังหน้าแบบนั้นนะครับคันนี้ได้สีดำแล้วก็ได้ แนวสไตล์ดุๆมาเลยนะครับ นะฮะ คันนี้ ตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะครับก็จะเป็นนะฮะไฟธรรมดานะครับ multi-reflector ธรรมดาแล้วก็ได้ตัว ไฟตัดหมอกมาให้นะครับในส่วนของข้างล่างนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับผม นะฮะสวยงามมากนะครับคันนี้แลกเกอร์ยังเงาๆอยู่เลยนะครับ ที่ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับได้มานะครับเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วนะครับออกแนวออฟโรดนิดๆนะครับพร้อมกับยางบราโวนะครับแม็กซิสนะฮะ สวยมากนะครับคันนี้นะครับ รีโวตัวนี้นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ อี นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับออปชั่นอะไรต่างๆนะครับก็มีเข้ามาพอสมควรนะครับอันนี้มีตัว wet guard ตกแต่งมาให้นะครับ นะฮะคาดว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับไม่ไม่ได้เป็นตัว Kevlar คาร์บอนนะครับผมเป็นสติ๊กเกอร์นะครับตกแต่งมาค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พร้อมชุดแต่งโครเมียมนะครับจากศูนย์เลย นะครับ Prerunner นะครับคันนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะครับในรหัส สอง จี ดี นะครับ เอฟ ที วี นะครับ ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยนิวตันเมตรนะครับ ที่ สองพัน อ่า สองพัน รอบนะครับ แรงเหลือๆเลยนะครับผมมาในรอบต่ำๆด้วยนะฮะ ฝั่งด้านท้ายนะครับ ก็มีมือจับนะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับพร้อมกับโครเมียมนะครับสวยๆเลย นะครับพร้อมกับกันชนท้ายนะฮะ คันนี้นะครับ ตัวยึดนะครับแม้จะเป็นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะฮะแต่ก็ทนนะครับตัวนี้นะฮะอยู่ในตัวของอีซูซุด้วยนะครับตัวยึดอย่างนี้นะครับทนนะครับผม ฝาท้ายเดิมๆนะครับ ไม่เคยโดนชนมานะครับผม อ่ะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดู รอบๆคันกันก่อนนะครับผม นะครับ ได้ตัวฝาครอบโครเมียมมาด้วยนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะฮะ นะครับ ค่อนข้างสวยงามมากนะครับคันนี้ นะครับ ในส่วนของด้านใน นะครับ ด้านในจะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสีน้ำตาลนะครับ จากโรงงานเดิมๆเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในห้องโดยสาร นะครับ มีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยนะครับ เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับผมควบคุมฝั่งซ้ายควบคุมเสียงนะครับ รับโทรศัพท์ได้นะครับผมแล้วก็ตัวฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นตัว display หน้าจอต่างๆนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ มีแอร์แบ็กมาให้นะครับสองใบนะครับ ฝั่งคนขับหนึ่งใบ แล้วก็ฝั่งคนนั่ง นะครับ อีกหนึ่งใบนะฮะ ตัวนี้ เครื่องเสียงนะครับ มาจากโรงงานเดิมๆเลยนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เชื่อมต่อรับสายโทรศัพท์ได้ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี นะครับ มีมาให้ครบ แล้วก็มีตัวช่องอะแดปเตอร์นะครับ ชาร์จไฟมาให้ด้วยนะครับสองช่องในส่วนของด้านหน้า นะครับผม ระบบแอร์นะครับเป็นระบบ manual นะครับ สามารถปรับได้อย่างง่ายๆนะครับผมนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับหลังๆเนี่ย Toyota เพิ่ม ตัวในโหมดของอ ตัวประหยัดน้ำมันนะครับ ทั้ง Eco Mode แล้วก็ตัว Power Mode นะฮะ ถ้าท่านต้องการขับแบบประหยัดน้ำมันนะครับ ก็สามารถใช้ในตัว Eco Mode ได้นะครับ หรือว่าถ้าต้องการใช้ในโหมด ที่ต้องขับขี่แบบเร้าใจหน่อยนะครับ ก็จะเป็น Power Mode นะครับผม นะฮะส่วนของเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะครับหกเกียร์ นะฮะ เกียร์ถอยหลังเนี่ยจะต้องดันไปซ้ายสุดนะครับ แล้วก็ดันขึ้นข้างหน้านะครับ จะเป็นเกียร์ถอย นะครับ ตัวนี้หกเกียร์นะครับ ค่อนข้างจะประหยัดนะครับสำหรับเครื่อง สองจุดสี่ รหัส จี ดี นะครับ เอฟ ที วี สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ เกียร์หกเนี่ยถ้า ความเร็วหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับ รอบเครื่องเนี่ยจะประมาณพันกว่าๆนะครับ ไม่ถึง สองพัน รอบ นะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผม นะครับ ตัวเครื่องยนต์รหัส จี ดี ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างจะเงียบกว่าตัวเครื่องรุ่นก่อนนะครับ ที่เป็น Vigo นะฮะที่เป็น สอง เค ดี สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ค่อนข้างจะเงียบกว่านะครับยังเห็นได้ชัดนะฮะ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองนะครับ ก็ ค่อนข้างจะทำได้ดีกว่าตัวก่อนนะครับผม อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ส่วนช่วงล่างก็ค่อนข้างจะหนึบๆนะฮะสำหรับ feeling ในการขับขี่ของตัว Revo คันนี้นะครับผมอ่าเสียงเครื่องยนต์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผู้โดยสาร นะครับ ตอนแถวสองกัน นะครับ แถวสองนะครับก็ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับจะมีตัวยึดจับเวลาเพื่อความสะดวกในการขึ้นขึ้นนั่งนะครับแถวสองนะฮะค่อนข้างจะ ไม่ ค่อนข้างจะมั่นคงเลยนะครับไม่ไม่ก๊อกแก๊กนะฮะ แล้วก็ข้างหลังนะครับหลังเบาะก็จะมีตัวแขวน อุปกรณ์ต่างๆนะครับแขวนถุงแขวนอะไรนะครับ มาเพิ่มนะครับสำหรับตัวนี้ นะฮะก็ข้างหลังค่อนข้างสบายนะครับ พื้นที่เฮดรูมครับยังเหลือก็ ส่วนเล็กรูมก็ยังเหลือๆนะครับเบาะนะครับก็จะมี ตัว พักแขนมาให้ด้วยนะครับพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเต็มข้อศอกเต็มไม้เต็มมือเลยนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วให้นะฮะ สำหรับคันนี้นะครับมีจุดวางแก้วให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกจุดนะครับจุดวางแก้วนะครับแต่ข้างหลังนะข้างหลังไม่มีแอร์นะครับผม ข้างหลังไม่มีแอร์ในแถวแถวตอนสองนะครับ ส่วนพื้นนะครับคันนี้ ได้ปู ปูผ้ายางนะครับในแบบเข้ารูปมาให้แล้วด้วยนะครับมีพร้อมเลย นะครับแล้วก็หากต้องการพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมนะครับ สามารถนะครับ ดึงเบาะพับเบาะขึ้นมาได้ในลักษณะนี้นะครับซึ่งไม่เหมือนรุ่นก่อนนะครับที่เป็นตัว Vigo Champ นะครับมันจะขึ้นทั้งแผงเลยนะครับแต่ตัวนี้เนี่ย Revo เนี่ยมันจะขึ้นเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับก็สะดวกดีครับใช้งานได้นะครับ นะฮะ รวมๆก็โอเคนะครับคันนี้ ป้ายแดงนะครับเจอราคาเนี่ยสำหรับ สองจุดสี่ อี ปี หนึ่งห้า นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน ปลายๆนะครับถึง แปดแสน บาทนะครับแต่เพชรยนต์นะครับเราขายอยู่ที่คันนี้ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องเอ่อค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ แล้วก็เสียงเครื่องก็ เดินเรียบนะครับไม่มีสะดุดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตามรอยรอยอาร์ครอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับนะครับรอยสกรูนะครับน็อตยังเป็นหัวเดิมอยู่นะครับยังไม่มีรอยถอดแล้วก็พร้อมกับฝากระโปรงนะครับยังเป็นสีเดิมอยู่ นะครับ อัตราสิ้นเปลืองคันนี้น่าจะมี ถ้านอกเมืองน่าจะมีสิบกว่าโลลิตรขึ้นไปแน่นอนนะครับสำหรับเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ สอง จี ดี นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแรงบิดสี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับที่ สองพัน สองพัน รอบ นะครับมาในรอบต่ำๆกันเลยนะครับ แรงเหลือๆนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับเพจนะครับยังอยู่ นะครับเพจตอกปีหนึ่งห้านะครับตรงกับ เล่มทะเบียนนะครับ โอเค นะฮะคานหน้าเดิม นะครับน็อตยึดตัวเดิมทุกอย่างนะครับผม แล้วก็ตัว ฉนวนกันความร้อนนะครับยังตึงๆอยู่เลยนะครับไม่มีตกสองทางแน่นอนนะครับสนนนะครับราคาคันนี้เพชรยนต์เราเสนอขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่ กำลังมองหานะครับ Toyota Hilux Revo นะครับปี สองพันสิบห้า อยู่นะฮะ คันนี้นะครับออกแนวดำดุนะครับได้ทั้งล้อได้ทั้งสีนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเกียร์ธรรมดานะครับ อ่ะเรามาต่อคันที่สองกันเลยนะครับคันที่สองนะครับเป็น Toyota Hilux Revo นะครับแหมผมปิดตลอดเลย นะฮะ Revo เนี่ยสีขาวคันนี้นะครับได้ล้อซิ่งมาด้วยนะครับได้กระจังหน้านะครับที่เราจะเรียกว่านักเลงนักเลงรถก็จะเรียกว่าหน้าหน้าล็อกโคนะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับผมสีขาวนะครับสวยมากนะฮะคันนี้ เครื่อง สองจุดสี่ รหัสเดียวกันครับ สองจุดสี่ อ่าตัวนี้เป็น สองจุดสี่ เจ นะครับ อ่าแต่เครื่องเดียวกันนะครับ สอง จี ดี เอฟ ที วี นะครับเดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนนะครับเป็น สองจุดสี่ เจ นะฮะเบาะผ้านะครับสีขาวใสสวยนะครับได้ล้ออ่าล้อเลสีทองมาด้วย นะครับ ล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ใครที่กำลังมองหาแนวซิ่งนะฮะ คันแรกได้แนวออฟโรดนะครับคันนี้ได้แนวซิ่งสวยนะครับยกสูง นะฮะ ช่วงล่างหนึบๆนะครับสไตล์รีโวนะครับผม อ่ะเรามาเริ่มกันตั้งแต่ข้างหน้านะครับกระจังหน้านะครับเป็นแบบ อ่า minor change มาแล้วนะครับ หรือเราจะเรียกกันว่าแนว Rocco นะครับ แล้วก็ตัวนะครับ ไฟนะครับเป็น multi-reflector ธรรมดานะครับส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ข้างในเหมือนกันนะครับรีโวรุ่นนี้นะครับจะทำไฟเลี้ยวอยู่ข้างใน นะฮะ หมายถึง เข้าไปในตัวรถนะครับไม่ได้อยู่ตรงมุมนะฮะแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้ สวยงามทีเดียวนะครับตรงขอบจะมีโครเมียมมาด้วยนะครับ คันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นเบาะผ้านะครับ สองจุดสี่ เจ นะครับเครื่องเดียวกันเกียร์เดียวกันนะครับเหมือนกันทุกอย่าง นะครับแต่คันนี้นะครับไม่มีตัว พวงมาลัยไม่ได้เป็นตัว multi-link นะครับผม แต่จะมีตัวแอร์แบ็กมาให้นะครับสองฝั่งนะครับในเรื่องความปลอดภัย นะฮะแล้วก็ระบบแอร์นะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับเป็น เป็นปรับมือนะครับ มีช่องอะแดปเตอร์เสียบชาร์จไฟมาให้สองช่องแล้วก็ตัวนี้นะครับระบบโหมด Eco Mode นะครับแล้วก็ Power Mode ครับก็มีมาให้ นะครับ ในส่วนอื่นๆก็เหมือนกันนะครับแต่ต่างตรงที่ พวงมาลัยไม่ได้เป็น multifunction แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกัน อ่าต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ Revo ต้องเหยียบคลัตช์ อ่า นะครับคันนี้เด่นอยู่ที่ ได้ไมล์น้อยนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเอง นะครับเลขไมล์น้อยมากนะครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับรถสองปี นะฮะมาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ณวันนี้นะครับผม อ่าเสียงเครื่องยนต์เงียบนะครับไม่กระตุกนะครับรอบเครื่องอยู่ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย รอบนะครับโดยประมาณนะครับ ตัวนี้จะเงียบกว่าตัว สอง เค ดี นะครับที่เป็นในรุ่นของ Vigo Champ ตัวก่อน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนข้างหลังกันนะครับ ส่วนข้างหลังก็คล้ายๆกันนะครับมี ตัวยึดจับมาให้นะครับแล้วก็ตัวแขวนนะครับซึ่งมีมาให้นะครับเบาะเป็นเบาะผ้าต่างกันที่สีดำแค่นั้นเอง นะครับแล้วก็ตัว พักแขนนะครับใหญ่ๆกันเลยนะครับ วางได้สองแขนเลยครับแขนของคนฝั่งนี้กับแขนของคนฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จุดวางแก้วนะครับหกจุดเหมือนกันเยอะๆเลยนะครับลำโพง ลำโพงที่เห็นมีสี่จุดนะครับผมอ่าลำโพงมีสี่จุด นะครับ สีดำนะฮะ อีกจุดเด่นของคันนี้ก็คือล้อนะครับล้อขนาดสิบแปดนิ้วนะครับ นะฮะ ใหญ่ๆกันเลยนะครับพร้อมกับยางสองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับ นะฮะ พร้อมกับแม็กเอ่อ ที อี สามเจ็ด นะครับสีน้ำตาลทองไหม สวยๆกันเลยนะครับช่วงล่างหนึบๆนะฮะพร้อมกับไมล์น้อยมากนะครับคันนี้ท่านใดที่กำลังสนใจมองหารถอยู่นะครับ สองจุดสี่ เจ นะครับคันนี้ ป้ายแดงนะครับราคาประมาณ เจ็ดแสน ปลายๆ นะครับแต่เพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่คันนี้ ห้าแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัว Toyota Hilux Revo นะครับคันนี้ค่อนข้างจะคุ้มเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้านะครับสามารถออกได้ทุกอาชีพนะครับ ข้าราชการนะครับรัฐวิสาหกิจ พนักงานนะครับรับเหมาค้าขายนะครับสามารถออกได้ทุกอาชีพ ขึ้นอยู่กับเอกสารนะครับขึ้นอยู่กับอาชีพของแต่ละอาชีพนะครับไม่เหมือนกันนะครับสามารถโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับผมหรือว่า ทักเข้าเข้ามาถามนะครับในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะต่อไปเราไปกันต่อนะครับอีกคันหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ E Plus นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับชื่อเต็มๆของมันก็คือ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus อ่า E Plus มี Plus เข้ามาในต่างกันยังไงนะครับสังเกตดูได้นะครับ Plus ตัวนี้เนี่ยต่างกันก็คือ นะฮะจะมีไฟ แอล อี ดี นะครับอยู่เหนือ อยู่เหนือโคมไฟนะครับผมแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับส่วนกระจังหน้าด้านหน้าเนี่ยเป็นหน้าทรง Rocco นะครับเหมือนกันนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เหมือนกันคันนี้ได้เป็นสีเทาดำหรือว่าสี grey นะครับ ติดฟิล์มค่อนข้างจะประมาณสัก หกสิบแปดสิบ มาให้ด้วย นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สองจุดสี่ E plus เกียร์ธรรมดา นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับที่ สองพัน รอบนะครับมาในรอบต่ำๆกันเลยทีเดียว นะครับผม คันนี้ค่อนข้างจะ สวยงามมากนะฮะ สองจุดสี่ E plus นะครับได้เป็นล้อเดิมนะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมจากโรงงานเลย นะครับ ขนาดยาง สองหกห้า นะครับ หกสิบห้า สิบเจ็ด นะฮะ นะครับ เดินดูรอบคันก่อนนะครับผม คันนี้ป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดแสน เศษๆนะครับแต่เพชรยนต์เนี่ยเราขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับผมไปดูห้องเครื่องไปดูห้องโดยสารเลยดีกว่านะครับว่ามันต่างกันยังไงบ้าง นะครับ คันนี้นะครับได้เป็นเกียร์ธรรมดา นะครับเบาะผ้านะครับปรับเบาะขึ้นลงนะครับสามารถปรับด้วยมือ นะครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บ นะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ผมนะครับผู้ present นะครับผมชอบแบบนี้ <laughs> นะครับ ถ้าเป็นเบาะ ไฟฟ้านะครับถ้ามันเสียขึ้นมาเนี่ยก็หลายตังค์อยู่ <laughs> นะฮะแต่แบบนี้ก็โอเคนะครับใช้ได้ใช้งานได้เกียร์ธรรมดานะครับพวงมาลัย multifunction นะครับฝั่งซ้ายนะครับปรับในเรื่องของ เครื่องเสียงต่างๆนะครับแล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นเรื่องของตัว display ต่างๆนะครับอย่างอื่นมีให้มาเหมือนกันนะครับจอนะครับขนาด เจ็ด นิ้วนะครับจากโรงงานนะครับ Airbag มีมาให้ นะครับทั้งสองฝั่งนะครับสามคันนี้มีทั้งระบบในเรื่องของความปลอดภัยมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งหลังๆเนี่ยโตโยต้ามองเห็นในเรื่องของความปลอดภัยมา ค่อนข้างเยอะนะครับก็มีระบบเรื่องเรื่องของ วี เอส ซี มาให้ด้วยนะครับควบคุมการทรงตัว นะครับ ป้องกันการลื่นไถลนะฮะแล้วก็ traction control นะครับ แล้วก็ตัว เอ บี เอส บี เอ นะครับเสริมแรงเบรกแล้วก็ อี บี ดี นะครับแล้วกระจายแรงเบรกนะครับ นะซึ่งมันจำเป็นนะครับสำหรับรถใหญ่รถยกสูงใหญ่ๆ นะฮะอุปกรณ์พวกนี้เนี่ย Toyota มีมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ สองจุดสี่ E Plus นะฮะ ตัวอื่นนะครับภายในนะครับเบาะสีดำนะครับภายใน เป็นสีดำนะครับทั้งหมดยกเว้นตัวหลังคานะครับที่ออกจะเป็นสีเทาสีเบจ นะครับค่อนข้างสวยคันนี้ฟิล์มค่อนข้างมืดหน่อยนะครับน่าจะประมาณหกสิบขึ้นไป นะครับมีตัวกระจกมองหลังนะครับที่ ตัดแสงนะครับ เป็นแมนนวล นะครับ แล้วก็ตัวไฟส่องแผนที่นะฮะ ที่ใส่แว่นตานะครับ ตัวนี้มีมาให้ทั้งสามตัวนะครับ เหมือนกันทั้งสามตัวเลย นะฮะแล้วก็ตัวจุดวางแก้วนะครับ น่าจะมีหกจุดเหมือนกันนะครับผมระบบเป็น ตัวกระจกไฟฟ้านะครับ เป็นขึ้นลงไฟฟ้าทั้งหมด นะครับ แล้วก็ตัวมีออโต้ให้เฉพาะฝั่งคนขับนะฮะ แล้วก็มีตัว protection jam น่าจะเป็นป้องกันการล็อกของกระจกขึ้นลงนะครับ มีไม่ให้ของอาทางด้านของฝั่งคนขับนะครับ มีมาให้ด้วยนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ แถวหลัง เหมือนกันนะครับ แต่คันนี้เนี่ยค่อนข้างจะมืดหน่อย นะครับเพราะติดฟิล์มมานะครับ อ่ะ จะได้สว่างหน่อย นะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันครับ เบาะผ้าสีดำนะครับ มีที่เท้าแขนวางแขนมาให้นะครับ พร้อมช่องใส่แก้วนะครับ ภายในค่อนข้างสะอาดเลยทีเดียวนะครับ ผมคันนี้นะครับ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ไม่แพงเลยนะครับ ถ้าเทียบกับในท้องตลาดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ แล้วก็ฟังเสียงเครื่องกัน อ่า เสียงเครื่องเนี่ยจะเงียบกว่า อย่างที่เคยบอกนะครับ จะเงียบกว่า สอง เค ดี นะครับ ในรุ่นก่อนๆนะฮะ ตัวนี้ สอง จี ดี เนี่ยค่อนข้างจะเงียบกว่าเยอะเลยคานหน้าเดิมๆนะครับ มีตอกโค้ดตอกตัว เขาเรียกว่าเป็นโค้ดเดิมของ Toyota นะครับ ตัว L นะครับ แล้วก็ตัว R ฝั่งนี้นะครับผม อ่าคานหน้าเดิมๆนะครับ แก้มเดิมๆนะครับ อ่าไม่มีแตกหักนะครับ แล้วก็ตัว น็อตนะครับ ยังไม่เคยถูกขันมานะครับ ตัว ฉนวนกันความร้อนนะครับ ไม่ตกท้องช้างนะครับ ซีลนะครับยังอยู่ นะฮะหลังๆจะเพิ่มตัวเอ่อเขาเรียกว่า ซีลยางมาให้ประกบเพิ่มนะครับ เพื่อป้องกันเสียงจากเครื่องเอ่อห้องเครื่อง นะครับ สวยงามมากนะครับคันนี้นะครับ เป็นสีเกรย์ป้ายแดงอยู่ประมาณ แปดแสน เศษๆนะครับ เพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ราคา หกแสน สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม โอเค คันนี้นะครับได้เลขไมล์น้อยด้วยนะครับ สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ โอเคนะฮะ ทั้งสามคันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Revo นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ สองพันสิบแปด สองพันสิบแปด นะครับ ความแตกต่างนะครับของทั้งสามคันนะฮะขึ้นอยู่กับตัวออปชันแต่ละตัวนะครับ ตั้งแต่เพชรยนต์เนี่ยเรามีขายนะครับในราคาตั้งแต่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันที่สองขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ออปชันก็จะครบหน่อยนะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ E Plus นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับในใต้คอมเมนต์นะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าโทรสอบถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ หรือว่าเข้ามาดูรถได้นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับใน YouTube นะครับช่องรถมือสองเพชรยนต์ แล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจนะครับที่ชื่อว่ารถมือสองเพชรยนต์คัดเกรด A ราคาถูกนะครับผม สองช่องนี้นะครับฝากติดตามไว้ด้วย โอเค เดี๋ยวคราวหน้านะครับเราจะมาพบกับคันไหนนั้นนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ